สวัสดีครับ ผมนายละไมเอ็มยวก ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแหลมโพ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 289 หมู่ 9 ตำบลมะกลาง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก มีจำนวนประชากรที่รับผิดชอบ 5,195 คน และเจ้าหน้าที่มีทั้งหมด 12 คน สำหรับภารกิจของหน่วยงานนั้น ข้อที่ 1 สร้างเสริมสุขภาพทุกกลุ่มวัย โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ข้อ 2 จัดบริการสุขภาพแก่ประชาชนให้เข้าถึงบริการที่ได้มาตรฐานและทันสมัย ข้อที่ 3 บริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยภายใต้ระบบธรรมาภิบาล สำหรับคนพิการของหน่วยงานมีทั้งหมด 1 คน หน้าที่หลักและภารกิจหลักของคนพิการคือ ข้อที่ 1 คัดกรองและช่วยเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ผู้มารับบริการงานคัดกรองต่างๆ ในโปรแกรม HOT XE ข้อที่ 2 ลงรับจ่ายยาและเวชภัณฑ์ และวัสดุสำนักงาน สรุปยอดคงเหลือส่งทุกสิ้นเดือน ข้อที่ 3 จัดทำวันเพจ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของหน่วยงานตามสื่อต่างๆ ข้อที่ 4 งานครุภัณฑ์จัดทำทะเบียนและเอกสารพร้อมบันทึกข้อมูลงบค่าเสื่อมลงในระบบ และข้อที่ 5 ดูแลและติดตามงานอสมทุกสิ้นเดือนและงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าหน้าที่ทุกคนของหน่วยงานครับ สำหรับการพัฒนาคนพิการนั้นข้อที่ 1 ส่งเสริมให้คนพิการเข้าร่วมอบรมงานที่เกี่ยวข้องกับภาระงานขององค์กร ข้อที่ 2 ส่งเสริมให้คนพิการติดต่องานและทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น เช่นอบต.หรือโรงเรียน ข้อที่ 3 ส่งเสริมให้คนพิการลงพื้นที่ร่วมกับชุมชนในการคัดกรองต่างๆ เช่น งานคัดกรองสุขภาพประจำปี งานคัดกรองเอ็กซเรย์ปอด งานรณรงค์โรคไข้เลือดออก และงานเจาะเลือดหาสารพิษในกลุ่มเกษตรกร และข้อที่ 4 ส่งเสริมให้คนพิการเข้าอบรมออนไลน์เกี่ยวกับงาน AI เพื่อนำมาพัฒนาและต่อยอดใช้จริงกับงานในองค์กรครับ ภาพรวมก่อนและหลังคนพิการที่เข้ามาช่วยงาน ซึ่งก่อนจ้างงานของคนพิการนั้น ในองค์กรมีบุคลากรน้อย ไม่เพียงพอต่องาน งานบางอย่างอาจจะล่าช้า เพราะเจ้าหน้าที่หนึ่งคนต้องทำงานหลายอย่าง แต่พอหลังจากจ้างคนพิการเข้ามาในองค์กรแล้ว ก็ถือว่าเป็นผลดีกับหน่วยงานของเราทำให้องค์กรไม่ล่าช้า งานเสร็จทันเวลามีประสิทธิภาพ เพราะคนพิการสามารถ มีทักษะในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำงานเก่ง มีความขยันตั้งใจในการปฏิบัติงาน เรียนรู้งานได้ไว สามารถแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ทุกคนได้เป็นอย่างดี สุดท้ายขอขอบคุณบริษัท Powerlight Engineering จำกัด มหาชน ที่กรุณาจ้างงานสำหรับคนพิการ ขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุดารัตน์ สวัสดิ์ปรีชา อายุ 36 ปี มีความพิการทางด้านการเคลื่อนไหว ตำแหน่งงานเจ้าหน้าที่การจัดการทั่วไปค่ะ ชีวิตก่อนได้รับการจ้างงานในแต่ละวันก็อยู่แต่บ้านค่ะ ขาดความมั่นใจในตนเอง ไม่อยากพบเจอใคร ไม่กล้าเข้าสังคม เพราะยังปรับสภาพจิตใจของตนเองไม่ได้ มีรายได้แค่เงินพิการรายเดือน และรับจ้างเขียนงานเล็กๆน้อยๆค่ะ ซึ่งไม่เพียงพอกับภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน หลังจากที่ได้รับการจ้างงานชีวิตก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในด้านของงานพยายามเรียนรู้การทำงานให้เก่งขึ้นในทุกๆด้าน เข้าร่วมอบรมพัฒนาความรู้ทักษะการทำงานเพื่อนำมาพัฒนาและต่อยอดใช้จริงกับงานในหน่วยงานค่ะ ในด้านของการเข้าสังคม มีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น กล้าเข้าสังคม สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ การทำงาน การทำกิจกรรมร่วมกับทุกคนได้เป็นอย่างดีค่ะ ในด้านของการออม รู้จักการวางแผนทางการเงิน แยกสัดส่วนเงินเดือนแบบชัดเจน และออมเงินเดือนละ 1,000 บาท มีรายได้เสริมจากการนำของมาขายในหน่วยงาน และสามารถช่วยเหลือครอบครัวผ่อนรถยนต์ได้ค่ะ และในด้านสุขภาพก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเลือกทานอาหาร ออกกำลังกายมากขึ้น เริ่มใส่ใจดูแลตนเองมากขึ้น เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสุขภาพของตนเองค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็เป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ คุณค่าที่ได้รับจากการจ้างงานทำให้เรามีรายได้และพึ่งพาตนเองได้ เป็นพื้นฐานสำคัญในการใช้ชีวิตที่มั่นคง ได้พัฒนาศักยภาพและทักษะการทำงาน ได้ฝึกฝน ได้เรียนรู้ และเติบโตในอาชีพของตน รู้สึกมีคุณค่าและได้การยอมรับจากสังคม ไม่ถูกกีดกันหรือถูกมองข้าม สร้างความภูมิใจให้กับตนเองและมีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น ได้ใช้ความสามารถของตนเองได้อย่างเต็มที่และรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมค่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณบริษัท Powerline Engineering จำกัดมหาชน ที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานของคนพิการ ทำให้คนพิการได้มีงานทำ มีรายได้สามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ